ร่องรอยทวารวดีที่บ้านยายหอม สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง Usuper.channels เรานำพาท่านเดินทางมาเที่ยวโบราณสถานสมัยทวารวดีนะครับ คลิปนี้เราเดินทางมาที่วัดเนินพระร้างนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ เดิมเรียกวัดโคกยายหอมร้างนะครับ ตามตำนานพระปฐมเจดีย์ฉบับตาพระขาวรอด ใจความส่วนหนึ่งได้ระบุว่าบริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของยายหอม และเป็นที่เลี้ยงดูพญาพานนะครับ และเป็นที่สังหารหรือประหารชีวิตยายหอมนะครับ เรียกว่าบ้านยายหอมหรือโคกยายหอมนะครับ ส่วนรายละเอียดทางประวัติศาสตร์เมื่อราวปีพ.ศ. 2480 นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเปียร์ดูปองของสำนักฝรั่งเศสบุรพาทิตร่วมกับกรมศิลปากรนะครับ ได้ขุดสำรวจนะครับ และได้พบประติมากรรมหลายชิ้นนะครับ อาทิเช่นพระพุทธรูปนะครับ ธรรมจักรนะครับ เสารองรับธรรมจักรกวางหมอบและอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะร่วมสมัยกับจุลพระประโทนนะครับ วัดพระเมรุและองค์พระปฐมเจดีย์นะครับกำหนดอายุได้ราวพุทธศตวรรษที่ 12-16 นะครับ ปัจจุบันโบราณวัตถุเหล่านั้นนะครับ ได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดนครปฐมนะครับ บางส่วนได้เก็บรักษาไว้ที่วัดดอนยายหอมนะครับ ต่อมาเมื่อราวปีพ.ศ. 2514 จนถึงปีพ.ศ. 2515 กรมศิลปากรได้ขุดบูรณะอีกครั้งนะครับ มีลักษณะโครงสร้างเป็นสถูปเจดีย์ก่ออิฐนะครับ ปัจจุบันเหลือเฉพาะฐานล่างทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีบันไดยื่นออกมาทั้ง 4 ด้านนะครับ ส่วนบนเหนือฐานล่างขึ้นไปชำรุดเสียหายหมดแล้วนะครับ ปัจจุบันโบราณสถานแห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. 2480 นะครับ และได้มีการประกาศขอบเขตของโบราณสถานอีกครั้งเมื่อปีพ.ศ. 2530 นะครับ มีพื้นที่ประมาณ 14 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวานะครับ โบราณสถานแห่งนี้ถือว่าเป็นหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของสมัยทวารวดีในจังหวัดนครปฐมได้อย่างดีนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดเนินพระร้างของทางช่อง Usuper.channels คลิปนี้ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณที่แหล่งโบราณอื่นๆในตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ